น้ำมัน ครับ ปรับไฟให้ไม่ต้องแรงมากนะครับเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ นะครับ เอากระเทียมที่สับไว้ใส่ครับ นี่ครับ ผัดดอกหอมครับ ใส่หมูสับ เจียวกระเทียมเริ่ม มีสีเหลืองๆแล้วก็หอมๆแล้วก็พอแล้วครับ ใส่หมูสับครับไม่ต้องใส่หมูเยอะครับเราเน้นผักครับ คั่วหมูให้มันสุกก่อนครับ เพราะดอกหอมนี้มันผัดสุกง่ายครับ เดี๋ยวมันจะสุกไม่ทันกัน นะครับ คั่วหมูสับให้สุกก่อน กับข้าวทำง่ายๆครับ เจียวกระเทียมใส่น้ำมันครับให้กระเทียมเหลืองๆแล้วก็ เอาหมูสับใส่เข้าไป นี่ครับพอหมูสับเริ่มสุกนะครับ นี่ครับ พอหมูสับเริ่มสุกเราก็ ใส่เครื่องปรุงรสครับ เพราะหอมมันสุกง่ายครับ ใส่ น้ำมันหอยสักหน่อยหนึ่ง เอาเนื้อใส่ดิ อ่า อ่าชูรสหน่อย ครับ ปรุงรสให้เรียบร้อยน้ำตาลทรายหน่อย อืม ปรุงรสให้เรียบร้อยครับแล้วก็ ชิมก่อนครับชิมก่อน ชิมหน่อยครับ อืมแล้วถ้าตามที่ต้องการแล้วก็ใส่หอมเข้าไปครับ นี่กันจะเพราะหอมเนี่ยมันสุกง่าย เราต้องปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนแล้วใส่หอมเข้าไปแล้วก็ อ่าคนๆให้สุกก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ เนี่ยครับทำกับข้าว ง่ายมากครับ เร่งไฟหน่อย ใกล้จะสุก พอเริ่มเหี่ยวๆหน่อยก็ใช้ได้ครับ ใส่ซอสฝาเขียวสักหน่อย เพื่อให้อาหารหอม จานจานมาใส่
รู้ไหม
ครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย ตักใส่จานครับ
แล้วก็
ตักใส่ถ้วยเลย นี่ครับ สุกง่ายมาก ใส่รสดีหน่อยชูรสหน่อย น้ำปลาหน่อยใช้ได้แล้วครับ ทำกับข้าวไม่ยากเลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ